มาครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูก เช่นเคยครับ มา วันนี้ผมจะพา FC เราพาพี่น้องเรานะฮะ เมื่อวานที่ผมถ่ายคลิปไปคอนเทนต์หนึ่งผมมาตามเอกสารกับแม่เขาพอผมมาตามเอกสารปุ๊บวันนี้ ผมจะได้รถกลับบ้าน2คันทีนี้ ผมมาเจอรถที่ถูกตาผมแล้วก็ผมคิดว่า FC เราพี่น้องเราก็จะชอบอ่ะมาดูมาดูมาดู คันนี้ FC นะ เครื่อง JO5 Turbo ด้วย <laughs> โอ้โหรถวางมายังไง JO5 Turbo เนี่ย <laughs> รู้เรื่องช่วงล่างก็ F นะฮะ เพราะมันเป็น FC แล้วอะรถอะดูเอามาถอย ถอยแล้วฮะแวบเดี๋ยวพ่อเขาจะขึ้นดัมให้ดูเลยทีนี้โอ้เรียบร้อย มี Air Power เรียบร้อยครับ ดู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  Air Power เรียบร้อยนะรถอ่ะเดี๋ยวรู้จักครับดูดูพ่อจะเขาจะขึ้นดัมแล้วทีนี้เนี่ยขึ้นดัมแล้วครับอ๋อดัมแบบไม่ต้องเร่งครับดัมเก่งด้วยนะคันนี้นะ ก็วันนี้ผมพา FC เรามาอยู่ที่จังหวัดแพร่นะครับ แพร่นะฮะแอลเหนือแอลเหนือครับวันช่วงนี้แอลเหนือนะฮะดูดูดูแวบดูครับ ตัวนี้เป็นปั๊มลมเบรกจิฟฟี่ power แอร์พร้อมเรียบร้อยครับมานั่งคุยกับพ่อแม่ตั้งนานนะกว่าจะใจอ่อนเนี่ยนี่แม่หัวเราะเยาะเห็นไหมครับหัวเราะเยาะผมแล้วทีนี้ <laughs>
ใช่
กว่าแม่จะใจอ่อนนี่กว่าพ่อกับแม่จะใจอ่อนคุยกันเป็นชั่วโมงอ่ะ
เพราะมันจะขาดทุนไง ขาดอยู่แล้วขาดเยอะ
<laughs>
อันนี้ผมรักนะ
เออ
จริงๆเลยให้ตายเลยออกจากปากเลย
เออ เออนี่เห็นไหมครับพ่อแบ่งให้ไปทำกำไร
ถ้าไม่ได้กำไรด่าพ่อคืนมาเลย
พ่อ <laughs>
รถคันนี้ต้องไปขาย30 กว่านะ
เออ
อันนี้เป็นเบรกกิฟฟี่
อ่า
เครื่อง175เทอร์โบ
เออ
ค่าเบรกนี่เป็น50,000แล้ว ทำมาเนี่ย
<laughs> ฟังครับ
พ่อขับจากขอนแก่นมาตั้งแต่
อ๋อฟังครับฟังพ่อพูดนะฮะเอามาดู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 นะฮะตัวนี้
พ่อขับจากขอนแก่นมาเลยเนี่ย
FC นะครับ FC 114นะเห็นไหมครับ
114อ่ะ
นี่ครับ
รถตัวนี้มันคันสีใหญ่อ่ะ
ตัวนี้เครื่อง JO5 นะครับที่พ่อเขาบอกก็มีเหตุผลนะฮะก็เป็น power brake Jiffy มีแอร์ไหมพ่อ
เรียบร้อย
แอร์เย็นด้วย
เย็น
โอ้ยแจ๋วสุดกันเนี้ยเอาดู
มีแอร์ทะเบียนเต็มหมด
อันนั้นยังไม่ได้ใส่
มีแอร์ทะเบียนเต็มใช่ไหมแม่
เต็ม
ทะเบียนเป็นชื่อแม่เลย
ค่ะ
แม่ทั้งสองคันเลย
เรียบร้อย การันตีจากพ่อผู้กว้างขวางจังหวัดแพร่นะฮะแอร์เย็นนะครับแม่บอกภายในอ๋อ
โอนไม่ได้เอามาคืน
นายกเลื่อนอ่ะ
ท่านนายกเลื่อนอำเภออะไรเนี่ยนะ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองตำบลเทศบาลอะไรนะพ่อ
จังหวัดแพร่ ตำบลอบตท่าข้าม
อบต.ท่าข้ามจังหวัดแพร่ครับนี่
นะเป็นนายกมาได้18 ปีไม่โกหกใครเลย
เป็นนายกมา18 ปีครับแต่ตอนนี้พ่อบอกว่าหยุดสักสมัยหนึ่งสมัยหน้าว่ากันใหม่ใช่ไหมแม่
ครับ มันอายุ 7 อายุ
เอาโอเค สำหรับคันนี้ผมต้องไปขาย เท่าไหร่ไม่รู้30กว่าถึงต้องขาย30กว่าใช่ไหมพ่อ
30 กว่าไม่ได้นะอย่า
ค่าใช้จ่าย
ไม่ได้นะค่าใช้จ่ายอะไร
เดี๋ยวมันเสียระบบใช่ไหมเดี๋ยวมันเสียระบบถ้าเราหาไม่ถึง
เออ อย่าไปขาย
พ่อบอกให้ขาย30กว่านะแต่ไม่รู้ผมจะตัดใจขาย30กว่าได้หรือเปล่านะ
โอ้ย ผม
ยังไงพ่อ
พ่อยกมือไหว้นะ เสียดายนะรถ
เสียดายนะต้องขาย30กว่าเห็นไหมพ่อบอกอ่ะ ขายถูกไม่ได้นะพ่อบอก
เออ
เอาโอเคคันนี้ผ่านไปเดี๋ยวพาดูอีกคันนึงนะฮะเดี๋ยวดูรอบคันก่อนเดี๋ยวตรงนี้จะไปให้ช่างทอนจัดการหน่อยนะฮะดูรู้เรื่องครับรู้เรื่อง มาดูฝั่งนี้ครับทีนี้ มาดูฝั่งนี้ครับ
ยางไม่ดีเลย
ยางดี6เส้นเลยนะครับผมชอบนะครับซื้อรถที่เขาทำแล้วเนี่ย
โอ้ยรถผม
เบรกจิฟฟี่ power จิฟฟี่ครับ ดำเก่งๆซื้อรถที่เขาทำแล้วเนี่ยผมชอบนะผมบอกตรงๆนะฮะเราไม่ต้องไปทำอะไรอีก
ยาง
ดูภายในครับ
รางข้างในไม่มีเปลี่ยนก็
อันไหนมายุไปอันไหนมาอันนี้ก็เปลี่ยนให้ถ้ามันแบบลูกค้าก็ไม่ได้
FC นะ FC นะ ดูครับ
พ่อซื้อไว้อ่ะเผื่อลูกชาย
พ่
มาไม่
ฮะ
อคันนี้เราดั้มหัวหน่อยดั้มหัวอีกสักครั้งหน่อย พา FC เราดูหน่อย
ได้ไหม
ได้
มันหนักนะ
ไม่โดนหรอกแม่ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเหมือนเดิมเดี๋ยวพ่อเดี๋ยว
นี่นะเดี๋ยวไปเปลี่ยนสปริงดี
แม่ถือไว้ก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนสปริงเดี๋ยวทำสปริงใหม่แม่ถือถ่ายให้หน่อย เดี๋ยวเอานี้ต่อช่วยพ่อ มาผมพาดูครับ นี่ฮะ JO5 Turbo นะ JO5 มาอยู่ในร่างของ FC ได้ไงเนี่ย งงถึงงงมาก <laughs> ใช่ไหมพ่อ JO5 มาอยู่ในร่างของ FC ครับพื้นหัวก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าพ่อเขาปรับปรุงให้เรียบร้อยแล้วนะฮะชัดซีนะครับชัดซีสวยครับพ่อทำให้แล้วนะฮะพ่อทำให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ คือรถชุดนี้การันตีลูกค้าว่ายังไงนะพ่อถ้าโอนไม่ได้คืนตังค์
ผมไม่ได้คืน
ได้ดีๆคืนเงินให้
โอนไม่ได้คืนตังค์ให้เลย
ตังค์ให้เลย
เห็นไหมเนี่ย เบรกจิฟฟี่นะครับ JO5 นะครับดู นี่นะเดี๋ยวผมไป ให้ ช่างทอนจัดการเรื่องเครื่องครับล้างทำความสะอาดหน่อยอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวผมพาดูอีกหนึ่งคันคันนี้ผ่านไปพ่อ เดี๋ยวเอาหัวลงพ่อแล้วก็เก็บเลย เดี๋ยวผมจะจ่ายตังค์พ่อเข้าไว้ให้รถมาย้ายก่อน <laughs> โอเคครับมา
เดี๋
หนึ่งสอง
ยวกลับไปแม่พาไปเที่ยวสวนน้ำ
เรียบร้อย สุดๆคันนี้แล้วมาอีกหนึ่งคันมาดูอีกหนึ่งคันวันนี้ผม
กินกุ้งเผา
เอาควบนะครับเดี๋ยวผมพาดูอีกหนึ่งคันครับผม คันนี้ถ่ายเสร็จแล้ว
รอก่อน คัน
พ่อพาไปดูคันนู้นหน่อย
ไหน
พ่อ
คันไหน
คันนี้ไงคู่กันเนี่ยพ่อขับออกมา
นี่นะ ไหนมาก่อน
วันนี้
เอาของเหนือไปฝากอีสาน
เอาของเหนือไปลงไปฝาก FC เราพี่น้องเรานะครับ นี่ของดีเมืองแพร่นะ ใจกว้างดังมหาสมุทรนะครับ นะนั่งคุยกันแบบ พูดคุยกันไปคุยกันมาจนใจอ่อนอ่ะจนยอม <laughs> กว่าจะยอมอ่ะดูนะครับ นี่เสื้อเผานะ เอฟฮิโน่นะฮะ ครบทุกอย่างที่รถดัมควรจะมีนะฮะ มาแล้วครับคันนี้มาแล้ว เดี๋ยวผมไป แก้ไขเรื่องสายพานไดชาร์จมันเสียงสายพานไดชาร์จอ่ะ นี่ดูนะฮะ มาแล้วครับ อีกหนึ่งคันนะฮะ120ตัวสุดท้ายนะตัวนี้นะ แม่ขึ้นดำเลยแม่เอาเล่ม มาให้ผมหน่อยเอาอ้วนไปเอาเล่มมาให้หน่อย เดี๋ยวให้แม่เอาเล่มกันเนี่ย ยิงดำเลยครับ เอา พ่อ ไม่เป็นไร อ๋อเอางี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสตาร์ทเสร็จก่อนแล้วก็ขึ้นดำขึ้นดำนะพ่อนะ
ครับ
พ่อไม่ได้ยินที่ผมบอก
อันนี้เล่มเดี๋ยวไปเอา
ได้ยิ น
เสียงสายพานไดชาร์จนะ ดูครับ พอแล้วพ่อ โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมพาดูภายในนะครับคันนี้พ่อยังไม่ติดแอร์ใช่ไหม
ยัง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขาไปทำเอา
เขาไปทำเอา
แต่ว่าเรื่องรายละเอียด
ที่แรกจะไม่ให้แล้วนั่นน่ะ
เรื่องรายละเอียดต่างๆก็คือพ่อจัดการให้เรื่องไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายพ่อเช็คให้
ครับ ครับ ครับ
โอเคก่อนที่จะส่งนะพ่อเนาะ
ครับ
นี่นะครับเล่มนะดู นี่นะครับ FC เราพี่น้องเรา 4HF นะตัวนี้นะ120แรงนะครับตัวสุดท้ายที่จะขึ้นไป 130นะ
มี รถคันนี้มีหนึ่งมี slow
1 มี slow ด้วย
มี power
มี power
เอมี
มีแอร์แต่ยังไม่ได้ติด
ครบหมด ยังไม่ได้ติดไปติดเอาเอง
<laughs>
มันมีอยู่นั่นละ
ดูครับ
นี่นะมีกล้องวงจรด้วย
เอามีกล้องวงจร เอากล้องก็กล้องทีนี้
มีมันมีนั่นน่ะติดมานั่นน่ะ
คอนโซ ลก็ถ้าอยากให้สวยก็
ไม่ถอดออก
ตกแต่งหน่อยนะครับก็อย่างว่าเนาะ
นิดเดียว
อันนี้เดียวใช่ไหมพ่อ
ตกแต่นะนิดเดียวนิดขยับอ่ะขาไปมันตรงไปนะกดลง นิดเดียวไม่ต้องมาก
โอเคครับคันนี้ครับเอาดู นะฮะของดีเมืองเหนือไปฝากพี่น้องเรา ฝากพี่น้อง FC เรานะฮะเดี๋ยวตัวนี้จะผมไปไล่รายละเอียด เอาแบบชัดเจนนะฮะไปฝาก FC เราอีกครั้งหนึ่งเป็นรถที่พ่อเขาเก็บแล้วนะ ก็ดีอย่างหนึ่งอ่ะเราไม่ต้องเก็บอีกนะครับเอาดูนะฮะ ดูครับชุดดำชุดอะไรเขาเก็บหมดแล้วอ่ะเราไม่ต้องไปทำอีกง่ายครับ
ยางก็สวยแล้ว
อยากสวย
ยางดี6เส้นนะครับยางค่อนข้างที่ดี6เส้นแต่ นี่ ถือว่าดี825 825หมดเลยเอาดูโอ้ยถ้าภาษาอีสานบ้านผมกับง่วงงามคูพี่น้อง ดู ฝากพี่น้องเรานะฮะโอเคเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนะรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวเราไปคุยกัน พ่อดำหัวคันนี้หน่อย
ครับ ดำหัวยกหัวแล้ว
ใช่ยกหัวคันนี้หน่อยครับ
ยกนี่จะว่าดำทำไม
เอาเหรอ
ยก
<laughs> ยก
คันดำ
ผมพูดผิด ถ้ามันเบาพ่อทำคนเดียวได้ถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมไปยกช่วย เอาพ่ออึ๊บ ได้แล้วอึ๊บ เดี๋ยวผม
ยกอึ๊บ
เดี๋ยวนะอึ๊บ อึ๊บ ขึ้นแล้วครับ มาต่อนี่ครับ CHF นะฮะหัว พ่อเก็บหมดแล้ว
เก็บหมดแล้ว
พร้อมใช้งานเลย
พร้อมใช้งาน
เอาไปใช้ยาวๆ
ใช้ยาวๆ
ขนเงินขนทองเข้าบ้าน
ครับ
นี่เป็นไงเรา
เป็น 120
ยางอะไร
ยังไม่มีคันนั้นไม่มี
เรียบร้อย นี่แต่คันนั้นไม่มียางอะไร
ไม่มี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจับอยู่ร้านผมโยนขึ้นให้ลูกค้าก็ได้ เยอะแยะ
บอกว่าไม่มี
คันนี้มีสโลนะเห็นไหม
มีสโล
มีสโลนะครับมีสโลนะ
กลาง
เรียบร้อยครับ ไม่รู้จะขายยังไงไม่รู้จะขายคันเท่าไหร่เนี่ยซื้อกับผมแล้วพอเลย
โอ้พอเลยพอเลย
อันนี้มาขายเองอะ
พ่อเขาบอกว่า อย่าขายถูกนะขายถูกมันเสียราคาพ่อ แต่ถ้าผมขายแพงมันก็เสียราคาช่องผมอีกเลยทีนี้จะขายยังไงไม่ปวดหัวมากเลย
รถสวยหาเยอะมาหลังหาซื้อยากตายเลยนะ
คอนเซ็ปต์ช่องเราก็คือวุฒิชัยของถูก
แฟนผมบอก
ตายแล้ว
คอนเซ็ปต์ช่องเราอะไรนะแม่
วุฒิชัยของถูก ถูกจริงการันตีจากผม
วันหลังอ่ะผมอยากได้คันนั้นราคามันขนาดนั้นมีอย่างนั้นตายเลยนะ
ได้ยินไหม ใช่แม่
บอกเรื่องรายละเอียดเขาก่อน
รายละเอียดเรามี power
หนึ่ง ครบหมด power ครบหมดโลคันนั้นไม่มี
slow
power
power slow ใช้งานได้หมด
ได้หมด
นี่พ่อการันตีแล้วนะ
ได้หมดคันนั้นแต่ไม่มี power เนาะมีแอร์
โอเคแจ่มนะฮะเป็นไงล่ะมาเจอคนจริงใจเมืองเหนือครับ เนี่ยมาเจอพ่อเลี้ยงระดับต้นๆของแพร่เลยนะฮะเนี่ย
ถ้าของไม่แน่เขาไม่อยากขับไปหรอก
นี่
จริงๆ
พ่อขยันขยอที่อยากจะขับไปส่งผมขนาดนี้นี่ อยากขับไปส่งใช่ไหม
อยากขับไปส่ง
มันจะขับถึงไหมเนี่ย
โอ้เอา พูดพอเลย
นี่เห็นไหม
พอเลย
นี่
แกอยากอวดรถไง
แกอยากอวดรถนะแม่บอกอยากอวดรถอยากขับไปอ่านเอาอย่างนี้แล้วแต่พ่อนะจะขับไปก็ขับจะใส่สไลด์ก็แล้วแต่
ครับ ครับ
แต่น้อง
วันนี้เดี๋ยวผมจะจ่ายตังค์ไว้
ครับ
อ่ะโอเคเห็นไหมการันตีแบบสุด
เขาไม่อยากให้ขับไปเพ ราะว่าก็เกิดอุบัติเหตุกลางทงกลางทาง เขาจะเสียเงินไปอีกเยอะ เขาบอกอย่างนี้
ตรงนั้นเราค่อยว่ากัน
ตรงนั้นไม่ยากหรอก อันก็คือผมไม่อยากให้พ่อขับไปไง
เรารู้เลยยางตลาดผ่านไปแป๊บเดียว
คือพ่อเดินสายอีสานแบบสุดๆอ่ะเพราะ
สำหรับพ่อใจเกิน ร้อยอยู่แล้ว
ไปเลยไปเลย
ว่า
ถ้าอยากไปวันหลังค่อยพาลูกพี่น้อง
รถคนขายถ้าคนขายการันตีแบบนี้ผมดีใจครับ
ไปดูไปเที่ยว
ออกขอนแก่นเข้าเชียงยืนเลย
มันสบายแล้วทีนี้ อ่ะโอเค
ใช่ไหม
เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วครับ
เข้าเชียงยืนเลยไหม
ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูก
อ้อลงมา นี่เดินกลับเข้า
ถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ
ยางตลาด
0879519226 0956643826 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้มีแต่คำว่าถูกเห็นไหมพ่อสโลแกนร้านผมนะเนี่ย
ครับ
ผมพ่อจะให้ผมไปขายแพงขายไงเนี่ย <laughs>
มันไม่เหมือนกัน
อ่ะ ยังไงก็ขอบพระคุณ FC ขอบพระคุณพี่น้องเราทั่วประเทศที่รับชมที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมเล่าให้พี่น้องเราฟังว่าของถูกของดีมีกับผมนะพ่อเนาะ
ครับ
แล้วของถูกของดีมีกับพ่อที่ว่าแบ่งกันให้ FC พี่น้องเรา ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับพ่อขอบคุณครับพ่อขอบคุณ FC เราหน่อยสิ
ขอบคุณ ขอบคุณครับ
<laughs> สนุกสนานมากวันนี้ขอบพระคุณมากมากครับ
อยากจะ พูดอะไรก็บอกมาเอาเลย
ได้ครับพ่อได้ครับวันนี้